สวัสดีครับวันนี้บริษัทอะไรครับ
บริษัท BSA ค่ะ หรือว่า Business Services Alliance ค่ะ
มีตำแหน่งอะไรเปิดรับบ้างครับ
ตอนนี้เรามีหลากหลายตำแหน่งมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น IT วิศวะบัญชีหรือว่าจัดซื้อนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมที่บูธได้ค่ะ
ขอบคุณครับผมนี่ครับ อยู่ในกลุ่มเครือของปตทด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้บริษัทอะไรครับ
อันนี้เป็นบริษัทไทยสมายบัสนะคะร่วมกับทางออโตบัสเซอร์วิสนะคะ เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับรถเมล์ไฟฟ้าแล้วก็เรือไฟฟ้านะคะ
โอ้อันนี้ทำงานยังไงนะครับ
ก็ ทางออโตบัสนะคะ ก็จะทำงานเกี่ยวกับซ่อม รถเมล์ไฟฟ้าแล้วก็เรือไฟฟ้านะคะ ก็มีสาขาทั่วทั้งปริมณฑลกรุงเทพเลยค่ะ
อ
เป็นงานเกี่ยืวกับทางแอดมินสาขาก็ได้
ม
หรือว่าทางวิศวะไฟฟ้า วิศวะเครื่องกลอันนี้สามารถสมัครทางวิศวะได้เพื่อที่จะดูทางเรือนะคะจะมีเรือแล้วก็ มีตอนนี้เรามี 26 สาขานะคะทั่วทั้ง
26สาขาทั้งประเทศเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวขอโปรชัวร์หนึ่งใบครับผม
อันนี้เป็นโบรชัวร์เกี่ยวกับงานช่างนะคะ สามารถ add ไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ
โอ้
ขอเบอร์ชัวร์หน่อย ได้ค่ะ